สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า โรงเพาะปุ๋ย โรงเฮ็ดปุ๋ยคุณยายเด้นี่ โรงหมักปุ๋ย ทำงาน 1 ชั่วโมง พัก 3 ชั่วโมง เครื่องมันพักงานอยู่ เครื่องมันพักงานอยู่ หาเลาะสวนก่อนเช้านี่ โอ้ย อากาศดี ฝนคือสิตกนี่ เบิ่งนี่ ครึ้มแท้ๆ ครึ้มตึดครึ้มตือ พายุเข้าได้เนาะ เขาว่ามื้อนี้ วันที่ 6 ที่ 5 ที่ 6 นี่พายุเข้าได้นี่ ที่ 5 ที่ 6 พายุเข้า เบิ่งห่อมักสีดา ห่อมักสีดาขาวกกโพกอยู่ อันนี้มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ สวนทางพี้คุณยายบ่ได้มาเฮ็ดเลยเด้ ฮก เฮ็ดบ่ทัน สระลูกนี่ สระลูกนี่ สระลูกนี้คุณยายไม่ได้มาทำเลย แต่ก่อนมีสระลูกนี้ลูกเดียวคุณยายเฮ็ด ปลูกผักจนเต็มหมดอันนี้ อันนี้มีสระสองสามสระ แล้วไปเฮ็ดทางพุ้นบัดนี้ ไปเฮ็ดทางอันคลองไส้ไก่กับสระลูกพุ้น ทฤษฎีใหม่ ทางนี้ก็เลยรกเลย น้ำเบิ่งพุ้น หว่านกล้าบ่ทันปีนี้ โอ้ น้ำมาไวโพด น้ำหลายกะดอกะเดีย หว่านกล้าก็บ่แล้ว หว่านข้าวก็บ่แล้ว หว่านข้าวบ่ทัน ทุกทีสิหว่านแล้วละได้เนี่ย ทุกทีจะหว่านเสร็จแล้ว ปีนี้เอาบ่ทันอีหลีปีนี้ คุณตาเพิ่นการหว่างเลือกตั้งหั้นเนาะ คุณตาเพิ่นการหว่างเลือก สท. หั้น รถเฮ็ดงาเฮ็ดอันนาบ่ทันปีนี้ เฮ็ดนาบ่ทันเลย เบิ่งผู้คุณยายอยู่กลางทุ่งพู้น คุณยายเป่งน้ำนา ผู้ คุณยายเป่งน้ำนา ว่าแต่บ่เห็นคุณยายผู้ อยู่แต่ผู้ กลางทุ่งผู้ เราก็เก็บของไปตลาดคือเก่าจ้า เลาะสวนสะก่อนมื้อนี้ เลาะเบิ่งผักสะก่อน สิมาเก็บผักหยังน้อ ฝนคือสิตกนี่ อ้า มะเขืออันนี้ก็เหลืองเต็มต้น มะเขือขืนนี่ก็เหลืองเต็มต้น ทุเรียนคุณยายบ่จับดอกทุเรียน เป็นดอกเต็มต้นแต่บ่จับ แต่ทุเรียนเทศอะจับนะจ๊ะ เนี่ย ทุเรียนเทศเต็มต้นเลย เอาไปขายหลายวันแล้วเนี่ย ทุเรียนเทศคุณยายนี่ บ่แม่นสุกแล้วบ่นี่ อึ๊บ เบิ่งดูนี่ ยัง โอ้ ลูกนี่โมมแล้วลูกนี่ โอ้ ลูกนี่สิสุกแล้วเนี่ย เอาสุกคาต้นบ่ได้ดอก หนอนมันเข้า แมงวันทองเข้า ต้องเก็บไปบ่ม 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 มันถึงจะกินได้ ปล่อยมันสุกคาต้น มันอันนั้น โอ้ย หอมดอกกระจร มันอัน แมลงวันทองเข้าแล้วมันเป็นหนอน อิหยังก็ต้องห่อซุมื้อนี้เนาะ เบิ่งมักสีดาก็ยังห่อขาวเต็มหนึ่ง ถ้าบ่ห่อกินบ่ได้ โอ้ย เสียงรองเท้าดังแอ๊ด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  บ่ได้ตดเด้อ เสียงยางเด้อ เบิ่งพู้น มักสีดาก็ต้องห่อ บ่ห่อถ้าสุกคาต้นก็กินบ่ได้ เพราะว่าหนอนมันเข้า มักทุเรียนเทศสองสามต้นดกดก ทุเรียนเทศ มะเงาะก็บ่เป็นปีนี้ มักสีดาบ่แม่นเก็บ พอเก็บขายแล้วก็มีบ่นี่ พอเก็บขายแล้วก็มีได้นี่ ขาวแล้วนี่ บ่ได้มาเลือกหา บ่ได้มาเลือกหากินเลยนี่ มันห่อก่อนมันก็สุกก่อน มันห่อก่อนมันก็สุกก่อน มันหลายรุ่นเนาะ โอ้ นี่อะโวคาโด อะโวคาโด นี่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ อะโวคาโดคุณยาย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ลูกเบ้อเร่อเลย มันสุกมันแก่แล้วบ่ หึ มันแก่มันสุกแล้วบ่คะ อะโวคาโดนี่ ใส่เบิ่งมึงดู ป้าผู้ ห้อยตุงลุตุลนอยู่ผู้ อะโวคาโด นี่ ป้าผู้ เทิงๆ ผู้ โอ้ นี่ ลูกอะโวคาโดพี่น้องจ๋า สุกแล้วบ่ หรือแนวใด ยังบ่สุกแล้วมั้ง อีกลูกหนึ่ง อยู่ต่ำๆ อันนี้สุกแล้ว อันนี้ มันสุกมันเป็นแบบใด อะโวคาโดคุณยายจ้า โอ้ เทิงๆ ผู้ดกขนาด เทิงๆ ผู้ดกขนาด เออ โอ้ย ส้นหัว ผู้เทิงๆ ห้อยตุงลุตุลนอยู่ผู้ หน่วยเลื่อมๆ แซ่บมักสีดา ทฤษฎีใหม่ ทุเรียนต้นเนี่ยค่ะ เป็นดอกอยู่หั้นหล่นหมด เป็นดอกเต็มต้นนึง บ่จับจักหน่วย ย่างอ้อมสระหนึ่ง กล้วยน้ำว้า ย่างอ้อมสระ เดินอ้อมสระ ต้นหนึ่งเนี่ย ทุเรียนเทศ ดกดก เอาไปขายหลายมื้อละ ต้นหนึ่ง เหลือจักหน่วยต้นเนี่ย เหลืออยู่หน่วยหนึ่ง เหลืออยู่หนึ่งหน่วย คุณยายเก็บไปแล้ว โอ้ รองเท้ามันเปียกน้ำ มันดังอีกแอกอีกแอก ไปดีกว่า ไปหาเก็บของไปตลาด พาเลาะเบิ่งสวน อากาศมันดี ลมพัดเย็นวอยๆ ฝนบ่ อย่าฝนเด้อ สิไปตลาด นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย ทุเรียนเทศเป็นดอกแล้วก็มี เป็นหมากแล้วก็มี เบิ่งพู้น หมากมันเถิงๆ พู้น อันนี้กำลังเป็นดอกอยู่นี่ ดอกมัน เสียงนกเสียงกา มนต์ป่ามนต์ดงแล้วได้บัดนี้ ไป กลับมาที่เดิม หมากม่วงอันนี้มันก้นซ่องอะไรเนี่ย คือหมากม่วงแก้วเนี่ย หมากม่วงหยังอันนี้ นี่ ก้นซ่องก้นเหลืองแล้ว หมากม่วงหยังอันนี้มันคือแก้มแดง มันสิสุกแล้วเด้อ ม่วงก้นซ่องล่ะ เป็นคือหมากม่วงแก้วเนี่ย มันบ่แม่นหมากม่วงแก้ว สี่หน่วยอันนี้ ดกขนาด <coughs> ดกขนาดสี่หน่วย มดกัดล่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศในสวนให้เบิ่ง จะไปหาเก็บของแล้ว กลับมาลงเพาะปุ๋ยคือเก่า คลิปนี้สวัสดีค่ะ